สวัสดีครับ วันนี้นำเสนอเรื่องเหมือนให้ต่าง สำหรับการที่เราจะทำอย่างหนึ่งอย่างใด ใครๆก็อยากจะทำให้มันดีทำให้มันโดดเด่นแปลกแตกต่างจากคนอื่น พอเราเลือกที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งขึ้นมา ก็มีข้อสะกิดใจที่ว่า เอ๊ะ นี่มันไม่น่าสนใจอะไรเลย คนอื่นเขาทำกันเยอะแล้ว การที่เราจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนั้น มันทำให้ฉีกแนวที่ไม่มีใครในโลกเคยทำมาก่อนนั้น มันเป็นไปได้ยาก แต่มีหลักคิดที่จะช่วยทำให้มันเหมือนคนอื่น และต่างกับคนอื่นด้วยกัน วิธีการคิดที่ทำให้ต่างนั้นมีอยู่ สี่ประการ คือ แปลก คือการทำให้มันแปลกแตกต่างออกไปอย่างที่เราเคยเห็น เช่น ขายโรตีแล้วเปิดเพลงเต้นไปด้วย ขายปลาหมึกแล้วตกแต่งด้วยไฟเรียกความสนใจลูกค้า ขายผัดผักบุ้งแล้วเสิร์ฟใส่จานด้วยวิธีการโยนลอยฟ้า ได้ลุ้นทั้งคนโยนคนรับและลูกค้า ใหม่ คือการออกแบบสิ่ง คือเป็นการออกสิ่งใหม่ๆที่ไม่เคยทำไม่เคยมีมาก่อน อย่างเช่น การขายโทรศัพท์มือถือรุ่นล่าสุด แล้วออกรุ่นล่าสุดออกมาเรื่อยๆ การขายข้าวมือถือ สามารถฉีกซองแล้วทานได้เลย ไม่ต้อง เข้าเครื่องไมโครเวฟหรือออกสินค้าที่ไม่เคยมีในตลาดมาก่อน ใหญ่ เป็นการทำให้มันใหญ่ เข้าว่าเพื่อดึงดูดความสนใจของผู้คน เรามักจะเห็นว่า บ้านเรามักจะมีกิจกรรม เช่น กระทะใบใหญ่ที่สุดในโลก เค้กก้อนใหญ่ที่สุดในโลก ข้าวหลาม ไข่เจียว ลูกชิ้น ต้มยำ ปั๊มน้ำมัน ห้องน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นการหา ลูกเล่น ความใหญ่มาใช้ ดัง เป็นการสร้างงานที่ออกมาแล้วทำให้โด่งดังเพียงชั่วข้ามคืน เช่น ร้านโดนัทที่ขายดีถึงขนาดคนยืนรอซื้อต่อแถวจนยาวออกนอกห้าง การเชิญศิลปินชื่อดังมาเป็นพรีเซนเตอร์ โก๊แก่จัดกิจกรรมให้คนมาดู เป็นคู่แข่งขันปล่อยถั่วจากตึกสูง อีกคนหนึ่งอ้าปากรับด้านล่าง ใครรับได้ก็จะมีรางวัล ซาบุรุซูบุซูบระให้คนเอามือแปะถั่ว แปะ ให้คนเอามือแปะรถไว้ ใครแปะนานที่สุดมีรางวัล เขาแปะกันข้ามวันข้ามคืนทำให้เป็นข่าวที่ดังขึ้นมาได้ การทำที่ฉีกแนวออกไป มันจะทำให้เกิดความรู้สึกในใจของผู้คนว่าไม่มีที่ไหนมีนอกจากเราเท่านั้น เราสามารถสร้างสรรค์สิ่งที่เรามีอยู่แล้ว ซึ่งอาจจะเหมือนที่คนอื่นๆเขาทำกัน แต่ให้มีความต่างออกไปในสายตาของลูกค้าทำให้เขารู้สึกดีเห็นคุณค่า แล้วมันจะเพิ่มมูลค่าธุรกิจของเราแบบก้าวกระโดดเลย ความคิดที่ต่างจากคนอื่น และไม่เหมือนใคร มันช่วยให้เรามีจุดยืนในตำแหน่งที่เราเลือกเอง ขอบคุณครับ สวัสดีครับ